โรงพยาบาลหลอน เรื่องเล่าก่อนนอนวันนี้ เป็นประสบการณ์หลอนของคุณน้ำหวาน ซึ่งเป็นพยาบาลวิชาชีพ ที่มีประสบการณ์หลอนในครั้งที่เธอเพิ่งเริ่มปฏิบัติงานใหม่ๆ เมื่อหลายปีที่ผ่านมา น้ำหวานเป็นพยาบาลจบใหม่ ที่เริ่มเข้ามาบรรจุทำงานณโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง หลังจากที่เข้ามาปฏิบัติงาน ผู้อำนวยการก็ได้ให้เธอทดลองปฏิบัติงานในแผนกต่างๆของโรงพยาบาล แล้วจึงให้เธอประจำอยู่ที่ตึกผู้ป่วยในของโรงพยาบาล ในค่ำคืนที่เงียบสงัด มีเพียงเสียงนาฬิกาบนฝาผนังที่ดังเป็นจังหวะในโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง น้ำหวานที่เพิ่งเริ่มงานเข้าเวรกลางคืนเป็นวันแรก กำลังเดินสำรวจบริเวณห้องผู้ป่วยภายในอาคารผู้ป่วยใน เธอรู้สึกตื่นเต้นและกังวลเล็กน้อย ตั้งแต่ที่ได้มาทำงานในโรงพยาบาลแห่งนี้ซึ่งมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเรื่องแปลกประหลาดที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลแห่งนี้ ในยามค่ำคืนอยู่บ่อยครั้ง แต่เธอพยายามจะไม่สนใจ เพราะคิดว่ามันเป็นเพียงเรื่องเล่า และคืนนี้ เธอก็มีทั้งเพื่อน และรุ่นพี่พยาบาลที่ร่วมปฏิบัติงานด้วยกันอีกสามคน ขณะที่น้ำหวานเดินผ่านหน้าห้องผู้ป่วยห้องหนึ่ง เธอเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่หน้าประตูห้อง ผู้หญิงคนนั้นมีท่าทางนิ่งเงียบ มองไปที่น้ำหวานด้วยสายตาที่เย็นชา น้ำหวานสะดุ้งเล็กน้อย แต่ก็คิดว่าเป็นเพียงคนไข้ที่รอพบหมอ จึงเดินเข้าไปถาม สวัสดีค่ะ คุณเป็นคนไข้หรือเปล่าคะ น้ำหวานถามเสียงเบาๆ ผู้หญิงคนนั้นไม่ตอบ แต่ได้พยักหน้าเล็กน้อย น้ำหวานรู้สึกแปลกที่ไม่มีการตอบรับ แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก จึงกล่าวต่อ คุณต้องการความช่วยเหลืออะไรไหมคะผู้หญิงคนนั้นยิ้มเบาๆ ก่อนจะหันหลังแล้วเดินเข้าไปในห้อง น้ำหวานลังเลอยู่นิดนึง แต่ก็ตัดสินใจเดินตามเข้าไป เมื่อเปิดประตูเข้าไปในห้อง น้ำหวานพบว่าในห้องนั้นว่างเปล่าไม่มีใครอยู่เลย หัวใจของเธอเต้นแรง ความกลัวเริ่มแทรกซึมเข้ามาในใจ เธอรีบก้าวถอยออกมาอย่างรวดเร็ว แล้วปิดประตูห้องนั้นในทันทีขณะที่น้ำหวานกำลังเดินกลับไปที่ห้องพักพยาบาล ก็ได้ยินเสียงเคาะประตูดังมาจากด้านหลัง เธอหันไปมอง และเห็นเงาของใครบางคน ยืนอยู่ที่บานประตูด้านในอีกห้องหนึ่ง น้ำหวานหยุดนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะเปิดประตูเข้าไปในห้อง มีอะไรให้ช่วยไหมคะ เธอถามเสียงสั่น เพราะยังตกใจกลัวกับเหตุการณ์ที่ผ่านมา เสียงจากภายในห้องนั้นตอบกลับมาด้วยเสียงเบาๆ ช่วยด้วยฉันเจ็บมาก น้ำหวานรีบเดินเข้าไปด้านใน และพบว่า มีผู้ป่วยชายคนหนึ่งนอนอยู่บนเตียง คนผู้นั้นดูเหมือนจะได้รับบาดเจ็บอย่างหนัก มีเลือดกำลังไหลออกจากบาดแผลที่หน้าอก น้ำหวานรีบวิ่งเข้าไปและพยายามที่จะช่วยเหลือเขา แต่เมื่อเธอสัมผัสตัวเขา เธอก็พบว่า มือของเธอผ่านร่างของเขาไปอย่างไร้น้ำหนัก น้ำหวานตกใจและถอยห่างออกมาในทันที คุณ คุณเป็นใครกันแน่ น้ำหวานถามด้วยเสียงที่สั่นเครือปนตกใจ ผู้ชายคนนั้นเงยหน้าขึ้นมามองน้ำหวานด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ฉันไม่ได้มีชีวิตอยู่แล้ว ฉันตายที่นี่เมื่อหลายปีก่อน และฉันยังหาทางออกจากที่นี่ไม่ได้ น้ำหวานตัวแข็งทื่อ เธอพยายามจะก้าวถอยหลัง แต่ขาทั้งสองข้างไม่ยอมขยับ ผู้ชายคนนั้นค่อยๆลุกขึ้นจากเตียง แล้วเดินเข้ามาใกล้เธอ ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและทุกข์ทรมาน ช่วยฉันด้วย เสียงของเขาเบาลงเรื่อยๆ จนเกือบจะเป็นเสียงกระซิบ ก่อนที่ร่างของเขาจะจางหายไปต่อหน้าต่อตาของน้ำหวาน น้ำหวานวิ่งออกจากห้องในทันที หัวใจเต้นระรัวด้วยความหวาดกลัว เธอรู้แล้วว่า โรงพยาบาลแห่งนี้ ไม่ได้มีเพียงคนเป็นเท่านั้นที่อยู่ เธอรู้สึกถึงสายตาที่มองตามเธอ จากเงามืดในทุกมุมของทางเดิน เธอรู้สึกได้ว่า เธอไม่ได้อยู่คนเดียวในคืนนี้ เมื่อเธอรีบกลับไปที่ห้องพักพยาบาล ก็พบว่าพยาบาลรุ่นพี่หลายคนกำลังมองเธอด้วยความสงสัย น้ำหวาน หน้าซีดไปหมดเลยเป็นอะไรหรือเปล่า พยาบาลคนหนึ่งถาม หรือว่าเจอดีอะไรมา พยาบาลอีกคนถาม เมื่อกี้ตอนหนูเดินตรวจพื้นที่หนูเจอดีมานะสิ เจออะไรมาหรือ น้ำหวานกำลังพยายามจะเล่าเรื่องที่เกิดขึ้น แต่ก็ถูกขัดจังหวะด้วยเสียงประตูห้องพักที่เปิดออก มีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามา สวมเสื้อคลุมของโรงพยาบาล เขาดูซีดเซียวเหมือนกับผู้ชายที่เธอเพิ่งเจอในห้องนั้น ขอโทษนะครับ ผมเจ็บมากช่วยผมด้วย เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่คุ้นเคยอย่างน่ากลัว น้ำหวานหน้าซีดเผือดรู้ตัวทันทีว่า คนที่ยืนอยู่ตรงหน้าเธอนั้น ไม่ใช่คนเป็น แต่คือวิญญาณที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองได้จากโลกนี้ไปแล้ว เธอทำได้เพียงก้าวถอยหลังอย่างช้าๆ จนชนกับกำแพงห้อง มือสั่นเทาด้วยความหวาดกลัว ก่อนจะปิดเปลือกตาแน่น หวังว่าภาพหลอนนี้จะจบลง น้ำหวานเป็นอะไร เสียงของพยาบาลรุ่นพี่ร้องถามพร้อมกับเขย่าตัวของน้ำหวานไปด้วย น้ำหวานลืมตาขึ้นอีกครั้ง ผู้ชายคนนั้นก็หายไปแล้ว ทิ้งไว้เพียงความเงียบงันในห้องพักพยาบาล น้ำหวานเป็นอะไร ทำไมอยู่ดีๆหน้าเหมือนตกใจเห็นอะไรหรือ ผู้ชายที่เดินเข้ามาในห้องเมื่อกี้นี้ไม่ใช่คน น้ำหวานร้องบอกแก่พี่ๆพยาบาล ผู้ชายที่ไหนกัน พวกเรานั่งกันตั้งหลายคน ไม่เห็นมีใครเข้ามาเลยสักคน รุ่นพี่และเพื่อนๆของน้ำหวานพากันยืนยัน ว่าไม่มีใครเดินเข้ามาในห้อง น้ำหวานโดนดีเข้าแล้วแน่ๆ คงเป็นคนป่วยคนนั้นที่ชอบมาปรากฏตัวให้พยาบาลและหมอที่มาทำงานใหม่ได้เห็น พรุ่งนี้เช้าจะมีพระมาบิณฑบาตให้ผู้ป่วยและญาติได้ใส่บาตรในตอนเช้า พี่ว่าน้ำหวานทำบุญใส่บาตรแล้วอุทิศส่วนกุศลให้กับวิญญาณของเขาแล้วกัน ไม่มีอะไรหรอก เขาแค่มาหยอกล้อเราเล่นทำใจให้สบาย น้ำหวานรู้สึกได้ว่า ตัวเองได้ก้าวข้ามเส้นแบ่งระหว่างโลกของคนเป็นและคนตายไปแล้ว เธอไม่รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับเธออีกในคืนต่อๆไป แต่สิ่งหนึ่งที่เธอรู้แน่ชัดก็คือ โรงพยาบาลแห่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงสถานที่รักษาผู้ป่วยเท่านั้น แต่ยังเป็นที่พักพิงของวิญญาณที่ยังไม่สามารถจากไปได้อีกด้วย มักมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเหตุการณ์สยองขวัญ ชวนขนลุกในโรงพยาบาลหลายแห่ง ที่มักเกิดขึ้นกับพยาบาลหรือแพทย์ที่จบใหม่ และเริ่มมาปฏิบัติงานในโรงพยาบาล ซึ่งในมุมมองหนึ่งก็มองว่าเป็นเพราะพยาบาลและแพทย์จบใหม่ ยังไม่คุ้นเคยกับสถานที่ เลยทำให้เกิดจินตนาการ แต่ในบางมุมมองก็คิดว่าเป็นเพราะวิญญาณของผู้ที่เสียชีวิตไปในโรงพยาบาล ต้องการมาทักทายกับพยาบาลหรือแพทย์ที่มาทำงาน เพื่อขอให้อุทิศส่วนกุศลผลบุญไปให้นั่นเองสำหรับเรื่องเล่าก่อนนอนคืนนี้ ขอขอบคุณทุกท่าน และอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แก่เพื่อนๆ และท่านที่ต้องการแบ่งปันประสบการณ์หลอน หรือเรื่องเล่าสยองขวัญให้กับเพื่อนๆได้รับฟัง สามารถส่งมาให้ผมได้ทาง e-Mail และแอปพลิเคชัน ไลน์ ขอขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ